เสนอบทเรียนออนไลน์นะคะ เรื่องเวกเตอร์ตอนที่ 5 สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 2 มิติค่ะ โดยที่เวกเตอร์ AB เป็นผลบวกของเวกเตอร์ U บวกเวกเตอร์ V โดยที่เวกเตอร์ U มีขนาด 3 หน่วยค่ะ และมีทิศทางไปตามแนวแกน x ทางบวก และเวกเตอร์ v มีขนาด 2 หน่วย และมีทิศทางไปตามแนวแกน y ทางบวกค่ะ จะเขียนแทนเวกเตอร์ AB ด้วย 3 2 หรือจะเป็นแนวนอนแบบนี้ก็ได้นะคะ ในที่นี้จะใช้เป็นแนวตั้งค่ะ ต่อมาจะเป็นเวกเตอร์ OC นะคะ เป็นเวกเตอร์ที่มีจุดเริ่มต้นที่จุด O และมีพิกัดฉาก 0 0 หรือจุดกำเนิดและเวกเตอร์ OC เป็นผลบวกของเวกเตอร์ที่มีขนาด 2 หน่วย และมีทิศทางไปตามแนวแกน y ทางลบค่ะ กับเวกเตอร์ที่มีขนาด 2 หน่วยไปตามแนวแกน y ทางบวกค่ะ จะเขียนแทนเวกเตอร์ OC ด้วย -2 กับ 2 ค่ะ ในกรณีทั่วไปเมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงใดๆ จะเขียนแทนด้วย ab แทนเวกเตอร์ซึ่งเป็นผลบวกของเวกเตอร์ 2 เวกเตอร์ โดยที่เวกเตอร์แรกมีขนาดค่าสมบูรณ์ a หน่วย และเวกเตอร์ที่ 2 มีขนาดค่าสมบูรณ์ b หน่วยค่ะ ถ้า a มากกว่า 0 และเวกเตอร์นี้จะมีทิศทางไปตามแนวแกน x ทางบวกค่ะ ถ้า a น้อยกว่า 0 เวกเตอร์นี้จะมีทิศทางไปตามแนวแกน x ทางลบ ถ้า b มากกว่า 0 เวกเตอร์นี้จะมีขนาดไปตามแนวแกน y ทางบวก ถ้า b น้อยกว่า 0 และเวกเตอร์นี้จะมีทิศทางไปตามแนวแกน y ทางลบค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำตัวอย่างนะคะ จงเขียนรูปเวกเตอร์ แสดงรูปเวกเตอร์ 3 -2 โดยมีจุดเริ่มต้นที่จุด O พิกัด 0 0 จุด A พิกัด 1 3 และจุด B พิกัด -4 2 ค่ะ จะได้ตามนี้เลยค่ะ
ในเชิงเรขาคณิต เวกเตอร์ AB มีจุดเริ่มต้นที่จุดกำเนิด AB และสิ้นสุดที่จุด AB เหมือนกันค่ะ หรือมีจุดเริ่มต้นที่จุด xy และจุดสิ้นสุดที่ x บวก a กับ y บวก b ค่ะ
ข้อสังเกตนะคะ ถ้ากำหนดเวกเตอร์ AB มีจุดเริ่มต้นที่จุด A พิกัด 2 2 และจุดสิ้นสุดที่จุด B พิกัด -1 1 จะได้เวกเตอร์ AB คือ -1 -2 -1 -2 เท่ากับ -3 และ -3 ค่ะ ต่อมาจะมาทำความรู้จักเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 3 มิตินะคะ โดยให้ A B และ C เป็นจำนวนจริง เวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 3 มิติที่มีจุดเริ่มต้นที่จุดกำเนิด และจุดสิ้นสุดที่จุด P โดยมีพิกัดฉากเป็น A B C จะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์เวกเตอร์ A B C แบบนี้ค่ะ และตัวอย่างนะคะ จงเขียนเวกเตอร์ต่อไปนี้ในระบบพิกัดฉาก 3 มิติเดียวกัน โดยให้จุดเริ่มต้นอยู่ที่จุดกำเนิด โดยเวกเตอร์ u เท่ากับ2 -1 3 เวกเตอร์ v เท่ากับ 1 3 4 และเวกเตอร์ w เท่ากับ 4 0 และ -2 ค่ะ วิธีทำนะคะ เขียนเวกเตอร์โดยมีจุดเริ่มต้นที่จุดกำเนิดได้ดังนี้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะกำหนดให้จุด P มีพิกัดเป็น 3 4 และ -4 และ Q มีพิกัดเป็น 5 0 7 จงหาเวกเตอร์ PQ วิธีทำนะคะ เวกเตอร์ PQ เท่ากับ 5 -3 0 -4 7 ลบ -4 จะได้เป็น 5 -3 0 -4 และลบบวกลบเป็นบวกค่ะ จะได้เป็น 7 บวก 4 ดังนั้นเวกเตอร์ PQ เท่ากับ 2 -4 และ 11 ค่ะ โดยเวกเตอร์ที่มีจุดเริ่มต้นที่จุด P โดยมีพิกัด x 1 y 1 และ z 1 ค่ะ และจุดสิ้นสุดที่จุด P 2 โดยมีพิกัดฉากเป็น x 2 y 2 และ z 2 ค่ะ ซึ่งเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์เวกเตอร์ p 1 p 2 หมายถึงเวกเตอร์ x 2 ลบ x 1 y 2 ลบ y 1 z 2 ลบ z 1 ค่ะ ดังนั้นเวกเตอร์ A B C แทนเวกเตอร์ที่มีจุดเริ่มต้นที่จุดกำเนิดและจุดสิ้นสุดที่ A B C หรือมีจุดเริ่มต้นที่ x y z และจุดสิ้นสุดที่ x บวก a y บวก b และ z บวก c ค่ะ
สมบัติต่างๆของ A B C D และ F เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ นิเสธของเวกเตอร์คือ ในระบบ 2 มิติ นิเสธของ AB คือลบ AB แบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้นะคะ ในระบบ 3 มิตินะคะ นิเสธของ A B C คือลบ A แบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะกำหนดให้เวกเตอร์ u เท่ากับเวกเตอร์ 2 3 เวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ลบ1 4ค่ะ และอัลฟา a เท่ากับ 3 ค่ะ จงหาเวกเตอร์ u บวกด้วยเวกเตอร์ v เวกเตอร์ u ลบด้วยเวกเตอร์ v ลบด้วยเวกเตอร์ v และอัลฟาคูณด้วยเวกเตอร์ u ค่ะ วิธีทำนะคะ เวกเตอร์ u บวกด้วย v จะได้เวกเตอร์ 2 3 บวกด้วยเวกเตอร์1ลบ4จะได้เวกเตอร์ 1 7 ค่ะ เวกเตอร์ u ลบด้วยเวกเตอร์ v จะได้เวกเตอร์ 2 3 ลบด้วยเวกเตอร์ลบ1 4ค่ะ จะได้เวกเตอร์3ลบ1ค่ะ ลบเวกเตอร์ v จะได้ลบ1คูณด้วยลบ1ค่ะ ลบ1คูณด้วย4ค่ะ จะได้เวกเตอร์1ลบด้วย4ค่ะ อัลฟาคูณด้วยเวกเตอร์ u นะคะ จะได้3คูณด้วย2 3คูณด้วย3จะได้เวกเตอร์6 9ค่ะ สมบัติต่างๆนะคะ ให้ A B C D E และ F เป็นจำนวนจริงใดๆ การลบเวกเตอร์นะคะ A กับ B ลบด้วย C กับ D จะได้แบบนี้ค่ะ A ในระบบ3มิตินะคะ A B C ลบด้วย D E F จะได้แบบนี้ค่ะ สมบัติต่างๆนะคะ ให้ A B C D E และ F เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ การคูณเวกเตอร์ด้วยสเกลาร์ค่ะ เวกเตอร์ในระบบ2มิตินะคะ A คูณด้วย A กับ B จะได้ AA และ AB ค่ะ เมื่อ A เป็นจำนวนจริงใดๆ เวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก3มิตินะคะ A คูณด้วย A B C จะได้ AA AB และ AC ค่ะ เมื่อ A เป็นจำนวนจริงใดๆ สมบัติต่างๆนะคะ ให้ A B C D และ F เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ การบวกเวกเตอร์ในระบบ2มิตินะคะ A กับ B บวกด้วย C กับ D ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ในระบบ3มิตินะคะ A B C บวกด้วย D E F จะได้แบบนี้นะคะ สมบัติต่างๆนะคะ ให้ A B C D E และ F เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ เวกเตอร์เป็น0นะคะ จะได้ในระบบ2มิติจะได้0กับ0ค่ะ ในระบบ3มิติก็จะได้เป็น0 0 และ0ค่ะ สมบัติต่างๆนะคะ ให้ A B C D E และ F เป็นจำนวนจริงใดๆ สมบัติการเท่ากันนะคะ ในระบบเวกเตอร์ 2 มิตินะคะ A B เท่ากับ C D ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับ C และ B เท่ากับ D ค่ะ ในระบบ 3 มิตินะคะ A B C เท่ากับ D E F ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับ D B เท่ากับ E และ C เท่ากับ F ค่ะ สมบัติต่างๆนะคะ ให้ A B C D E และ F เป็นจำนวนจริงใดๆ สมบัติการเท่ากันนะคะ ในระบบเวกเตอร์ 2 มิตินะคะ A B เท่ากับ C D ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับ C และ B เท่ากับ D ค่ะ ในระบบ 3 มิตินะคะ A B C เท่ากับ D E F ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับ D B เท่ากับ E และ C เท่ากับ F ค่ะ จงตรวจสอบว่าเวกเตอร์คู่ใดมีทิศทางเดียวกัน และเวกเตอร์ใดมีทิศทางตรงข้ามกันนะคะ 1 เวกเตอร์ PQ เท่ากับเวกเตอร์1 -5 2 ค่ะ เวกเตอร์ U เท่ากับเวกเตอร์2 -10 แล้วก็ 4 ค่ะ เวกเตอร์ RS เท่ากับ -3 15 -6 ค่ะ วิธีทำจะเห็นได้ว่าเวกเตอร์ U เท่ากับ 2 เวกเตอร์ PQ และเวกเตอร์ RS เท่ากับ -3 เวกเตอร์ PQ ค่ะ ดังนั้นเวกเตอร์ PQ เวกเตอร์ U และเวกเตอร์ RS เป็นเวกเตอร์ที่ขนานกันทั้งหมดนะคะ โดยที่เวกเตอร์ PQ มีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ U แต่มีทิศทางตรงข้ามกับเวกเตอร์ RS ค่ะ สมบัติต่างๆนะคะ ให้ A B C D E และ F เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ การคูณเวกเตอร์ด้วยสเกลาร์ค่ะ เวกเตอร์ในระบบ 2 มิตินะคะ A คูณด้วย A กับ B จะได้ AA และ AB ค่ะ เมื่อ A เป็นจำนวนจริงใดๆ เวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 3 มิตินะคะ A คูณด้วย A B C จะได้ AA AB และ AC ค่ะ เมื่อ A เป็นจำนวนจริงใดๆ ตัวอย่างนะคะกำหนดให้เวกเตอร์ u เท่ากับเวกเตอร์ 2 3 เวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ -1 4 ค่ะ และอัลฟา a เท่ากับ 3 ค่ะ จงหาเวกเตอร์ u บวกด้วยเวกเตอร์ v เวกเตอร์ u ลบด้วยเวกเตอร์ v ลบด้วยเวกเตอร์ v และอัลฟาคูณด้วยเวกเตอร์ u ค่ะ วิธีทำนะคะ เวกเตอร์ u บวกด้วย v จะได้เวกเตอร์ 2 3 บวกด้วยเวกเตอร์ 1 -4 จะได้เวกเตอร์ 1 7 ค่ะ เวกเตอร์ u ลบด้วยเวกเตอร์ v จะได้เวกเตอร์ 2 3 ลบด้วยเวกเตอร์ -1 4 ค่ะ จะได้เวกเตอร์ 3 -1 ค่ะ ลบเวกเตอร์ v จะได้ลบ1คูณด้วยลบ1ค่ะ ลบ1คูณด้วย4ค่ะ จะได้เวกเตอร์1ลบด้วย4ค่ะ อัลฟาคูณด้วยเวกเตอร์ u นะคะ จะได้3คูณด้วย2 3คูณด้วย3จะได้เวกเตอร์6 9ค่ะ
ตัวอย่างต่อจากสไลด์ที่แล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการหาค่าอัลฟาเวกเตอร์ u เท่ากับ โดยการกระจายลบ1ส่วน2เข้ามาในเวกเตอร์ค่ะ จะได้เท่ากับลบ1ส่วน2คูณด้วย1ลบ1ส่วน2คูณด้วย2ลบ1ส่วน2คูณด้วย4จะได้เท่ากับลบ1ส่วน2ลบ1และลบ2ค่ะ
การขนานกันของเวกเตอร์นะคะ ให้เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v ไม่ใช่เวกเตอร์ศูนย์นะคะ เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v ขนานกันก็ต่อเมื่อมีจำนวนจริง k ที่ k ไม่เท่ากับ0ซึ่งเวกเตอร์ u เท่ากับ k คูณด้วยเวกเตอร์ v ค่ะ ถ้า k มากกว่า0แล้วเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v มีทิศทางเดียวกันค่ะ ถ้าเวกเตอร์ k น้อยกว่า0แล้วเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v มีทิศทางตรงข้ามกันค่ะ
ตัวอย่างต่อมานะคะ กำหนดให้เวกเตอร์ u เท่ากับ 1 2 4 เวกเตอร์ v เท่ากับ 3 4 2 และอัลฟามีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2จงหาเวกเตอร์ u บวก2เวกเตอร์ v 3เวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v ลบเวกเตอร์ u และอัลฟาเวกเตอร์ u ค่ะ วิธีทำเวกเตอร์ u บวก2เวกเตอร์ v เวกเตอร์ u มีค่า 1 2 และ 4 ส่วน 2 เวกเตอร์ v จะเป็นการกระจาย 2 เข้าไปในเวกเตอร์ จะมีค่าเท่ากับ 2คูณ3 2คูณ4และ2คูณ2ค่ะ จะได้เป็น 1 2 4 บวกด้วย 6 8 4 เท่ากับ 1บวก6เท่ากับ 7 8บวก2เท่ากับ 10 4บวก4เท่ากับ 8 ค่ะ ต่อไป 3 เวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v โดยจะกระจาย 3 เข้าไปในเวกเตอร์เหมือนเดิมค่ะ จะมีค่าเท่ากับ 3คูณ1 3คูณ2และ3คูณ4จะได้เป็น 3 6 12 ลบด้วยเวกเตอร์ v คือ 3 4 2 เท่ากับ3ลบ3เท่ากับ0 6ลบ4เท่ากับ2 12ลบ2เท่ากับ10ต่อไปจะเป็นลบเวกเตอร์ u นะคะ โดยเราจะกระจาย1ลบ1เข้าไปในเวกเตอร์ค่ะ จะได้เท่ากับลบ1คูณด้วย1ลบ1คูณด้วย2ลบ1คูณด้วย4จะมีค่าเป็นลบ1ลบ2และลบ4ค่ะ